ด้วยอยากให้อยู่ในทุกกระบวนการ อย่างน้อยก็เป็นตัวยืนยันว่ารัฐกับภาคประชาชนจะทำงานกับพี่น้องจริงๆนะครับ
ไปด้วย
ในที่ทาง
ไปด้วย
ก็อยาก
ไม่ต้อง ไปด้วยยิ่งนะครับที่ว่า ก็ก็ก็ประกาศ แล้วพวกเราอยู่ใช่ไหม
มาก็เดี๋ยวจะมีมาเป็น
ครับ
ไม่ใช่เอาขาไปไม่ได้
นี้มีความคืบหน้ายังไงเกี่ยวกับเรื่องบางกลอยบ้างไหมครับ การแก้ปัญหาในพื้นที่บางกลอย ได้ข้อสรุปยังไงบ้างครับ
คือคือกราบเรียนอย่างนี้นะครับการประชุมวันนี้เนี่ยนะครับของกระทรวงอื่นนะก็ ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็คงจะมีประเด็นของกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับก็มีปัญหาของกลุ่มพี่น้องที่เรียกร้องมาเนี่ยครับร้องเรียนมาทั้งหมดหกสิบหกเรื่องนะครับ ก็ยังไม่เป็นรูปธรรม ดังนั้นนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะท่านกำกับดูแลกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ท่านมีบัญชาให้พรุ่งนี้บ่ายสามโมงนะครับให้ผมนะครับตลอดจนถึง ปลัดกระทรวงนะครับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ และพี่น้องนะครับที่เกี่ยวข้องมานั่งหารือกัน นะครับในพรุ่งนี้บ่ายสามโมงนะครับเพื่อหาทางออกให้เป็นรูปธรรมและชัดเจนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ็ม โอ ยู ที่เซ็นไปเนี่ยนะครับทางภาครัฐเราได้ทำอย่างที่ตกลงกับพี่น้องประชาชนหรือเปล่า นะครับการปฏิบัติกับพี่น้องประชาชนทำยังไงมันถึงมีปัญหากลับมานะครับดังนั้นข้อเท็จจริงพรุ่งนี้บ่ายสามโมงเราจะมานั่งคุยกันนะครับ
ครับมันมีมันมีประเด็นอะไรที่ท้าทายที่เหมือนจะเป็น ความเห็นที่ต่างขั้วกันแล้วมันมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ข้อสรุปอย่างนี้ไหมฮะ
คือผู้กำหนดนโยบายคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับปลัดกระทรวง นะครับตลอดจนผมนี่ประสานกันโดยตลอดแต่การปฏิบัติจริงๆเนี่ยของเจ้าที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยอาจจะไม่สอดคล้องกับ เอ็ม โอ ยู นะครับเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องต้องศึกษา ข้อรายละเอียดให้หมดก่อนนะครับพรุ่งนี้บ่ายสามเนี่ยถึงจะถึงจะสามารถนะครับนำเรียนได้ว่าข้อสรุปมันเป็นยังไงที่ผ่านมาปัญหามันคืออะไร
ครับมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับที่มีชาวกะเหรี่ยงโดนโดนออกหมายจับด้วยกรณีบุกรุกป่าอะไรอย่างเงี้ยครับมีการใช้กฎหมายมีการแบบ
ก็ก็ คือจริงๆการแก้ปัญหาเนี่ยนะครับนโยบายของของท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตร ท่านก็กำหนดชัดเจนว่าหนึ่งนะครับมันต้องมีหลักนิติรัฐคือใช้กฎหมาย สองมันต้องมีหลักรัฐศาสตร์นะครับดังนั้น นิติศาสตร์กับรัฐศาสตร์ต้องทำงานควบคู่กันไปไม่ใช่จะใช้บังคับใช้กฎหมายอย่างเดียวไม่ได้ นะครับเพราะว่าวิถีชีวิตของพี่น้องคนไทยเนี่ยนะครับรัฐมีหน้าที่ต้องดูแลพี่น้องคนไทยนะครับดังนั้นการบังคับใช้กฎหมายหรือการใช้หลักรัฐศาสตร์เข้าเข้าพูดคุยกันมันจะเป็นหนทางที่นะครับ สามารถแก้ปัญหาได้ดังนั้นพรุ่งนี้บ่ายสามโมงนะครับก็จะมานั่งคุยกัน
อยากอยากรู้มุมมองท่านเกี่ยวกับเรื่องการทำไร่หมุนเวียนครับเพราะทางเหมือนทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยานเนี่ยเขาพูดชัดว่าเขาไม่อยากให้กะเหรี่ยงทำไร่หมุนเวียนเพราะใช้พื้นที่เยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตรงนี้จะคิดว่าจะเป็นปัญหาไหมครับ
ก็ถ้ารัฐมีนโยบายอย่างนั้นน่ะ เราก็ต้อง ย้อนกลับมาถามว่าแล้วรัฐมีนโยบายยังไงที่จะแก้ปัญหาที่จะให้พี่น้องประชาชนเหล่านั้นเขาสามารถนะครับเลี้ยงดูชีวิตตัวเองได้ ไม่ใช่ว่าจะเอาเขาออกมาอย่างเดียวโดยไม่มีแผนรองรับอะไรเลยมันก็ไม่ได้ นะครับ
อืม
หนึ่งในข้อเรียกร้องของชาวบ้านคือเรื่องการพิสูจน์สิทธิ์บนพื้นที่บางกอยบนใจแผ่นดินนะครับท่านมองเรื่องนี้ยังไง
อันนั้นอันนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันนะครับ
คิดว่าพรุ่งนี้จะได้ข้อสรุปไหมครับจะจบที่วันพรุ่งนี้ไหม
ก็ที่เราคุยกันเนี่ยเราจะต้องหาข้อสรุปนะครับว่ามันจะต้องหาแนวทางร่วมกัน มันจะตัดสินใจโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ มันต้องหารือร่วมกัน
แล้วอย่างล่าสุดที่มีความกังวลว่าพอออกหนังสือมาเนี่ยการปฏิบัติไม่ได้เป็นไปตามหนังสือเวียนที่ออกไปเงี้ยครับจะมีแนวทางที่เป็นรูปธรรมมากกว่ากัน
ก็ต้องคุยกันเลยครับถ้าไม่คุยกันมันก็ต่างฝ่ายต่างก็จ้อง นะครับ ใช้ศาสตราวุธเข้าหากันไม่จบหรอกครับ
อืม
มันก็ต้องนั่งคุยกัน
เท่าที่ท่านได้ยกหูหาท่านวราวุธนะครับเป็นยังไงบ้างครับท่านมีแนวคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องการ
วันนี้ผมไม่ได้ยกหูผมยกหูถึงท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านถึงมีสั่งการให้คุยกัน
อ๋อครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ใจเย็นนะครับ
ขอบคุณครับ
ท่านประวิตรว่าไงบ้างครับผม
ขอบคุณครับ
ก็ให้มีการประชุมวันพรุ่งนี้บ่ายสามโมงเลย นะครับของทั้งฝ่ายภาครัฐและเอกชน
แล้วแล้ว
ภาครัฐประชาชน
แล้วมุมมองท่านเองเป็นยังไงฮะมุมมองของท่านประวิตรเกี่ยวกับเรื่องกะเหรี่ยง
ท่านสั่งการชัดเจนว่าให้ความเป็นธรรม
ครับ
ท่านเข้าใจ
ท่านเข้าใจครับ
ครับขอบคุณครับท่าน
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
โอเคนะ ผมพรุ่งนี้เจอกัน
ขอโทษ